หลังเหตุการณ์น้ำท่วมปี 2567 ที่ส่งผลกระทบทั่วอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โรงพยาบาลแม่สายกลายเป็นหนึ่งในจุดสำคัญที่ต้องรองรับผู้ป่วยฉุกเฉินจำนวนมาก โครงการช่อง 8 ปันน้ำใจจึงเป็นสื่อกลางในการส่งมอบความช่วยเหลือด้วยการสมทบทุนจำนวน 1 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นค่ารักษาผู้ประสบภัยฉุกเฉินและศูนย์พักพิง 481,472 บาท ค่ารักษาผู้ประสบภัยที่นอนโรงพยาบาล 246,817 บาท ค่ายาสำหรับออกหน่วยน้ำท่วม 217,100 บาท ค่าจ้างเหมารถน้ำบริการผู้ป่วยในโรงพยาบาล 54,610 บาท
เงินจากทุกภาคส่วนค่ะที่เข้ามาช่วยรวมทั้งช่อง 8 ด้วยทำให้สถานพักพิงของเรามันสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็ช่วย support คนได้ปริมาณมาก
ขอขอบคุณทุกน้ำใจจากพี่น้องชาวไทยที่ร่วมกันปันน้ำใจ เพราะคนไทยไม่เคยทิ้งกัน